สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกับครูเอ็กซ์ในวิชาพละศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลกัน ซึ่งเราจะเรียนในเทอม1เทอมนี้ครับ
ครับอย่างอื่นเลยครับ ก่อนไปเข้าบทเรียนนะลูกเรามาดูขนาดสนามวอลเลย์บอลก่อนนะลูกนะ ดูครับความกว้างเนี่ยความกว้างของมันเท่าไหร่กว้าง 9 เมตรใช่ไหมยาวเท่าไหร่ครับ 18 เมตร โดยจะมีเส้นเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นเส้นอีก3 เมตรเห็นไหมครับ3 เมตร 3 เมตรคืออะไรครับ อันนี้คือแดนหน้านะครับ คือแดนหน้า นี่คือภาพรวมสนามหลักๆนะลูกนะ เบื้องต้นนะครับ เรามาดูใบความรู้ที่ 1 กีฬาวอลเลย์บอลกันนะลูกนะประวัติความเป็นมานะครับ ปีคศ 1895 นะครับกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยได้เริ่มขึ้นโดยนายวิลเลียมจีมอร์แกนเนี่ยครับเขาเนี่ยได้คิดค้นเกมต่างๆ และในที่สุดเนี่ยครับก็มาคิดค้น การเล่นวอลเลย์บอลขึ้นมาโดยนะครับขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า มิโตเนตนะครับในปีคศ 1896 นะครับและได้เสนอการเปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับนะนี่คือบอกคร่าวๆนะลูกนะอ่านนักเรียนคงอ่านเองได้นะลูกนะต่อมา มาดูสนามกีฬาวอลเลย์บอลกันนี่จะชัดเจนหน่อยนะลูกเนาะ สนามกีฬาวอลเลย์บอลครับขนาดสนามเห็นไหมที่เพ่งบอกเลยครับยาว 18 เมตร กว้าง 9 เมตรนะครับถูกแบ่งออกเป็น 2 แดนนะครับโดยมีตะข่ายเนี่ยทำให้เกิดแดนนะครับ โดยฝั่งละ 9 เมตรนั่นเองนะครับสีสนามมาดูสีสนามครับต้องเป็นสีอ่อนนะครับและแตกต่างกับพื้นนะครับที่เป็นที่โล่งรอบสนามนั่นเองนะครับ เรามาดูการต่อมา3ตาข่ายกว้าง1 เมตรประมาณ 1 เมตรนะครับตาข่ายกว้าง 1 เมตรนะครับประมาณ 1.3 ประเภทชายเนี่ย นะครับส่วนบนของขอบตาข่ายคือบนสุดนะลูกนะสูงจากพื้นสนามเนี่ย นะครับ 2.43 เมตรส่วนมาประเภทหญิงจะเตี้ยลงมาหน่อย กว่าสัก 20 เซน นะครับประเภทหญิงขอบตาข่ายจะสูงจากพื้น 2.4 เมตรนะครับ 2.24 เมตรนั่นเองมาดูเสาอากาศการแข่งขันเนี่ยจะมีเสาอากาศตั้งอยู่ระหว่างตาข่ายทั้งสองข้างนะครับเสาอากาศเห็นไหมอยู่เหนือเส้นตาข่ายด้วยนะครับโดยเสาตาข่ายจะสูง 1.8 เมตรนะครับ ส่วนมาครับเรามาดูใบความรู้ที่ 2 กันลูกนะครับใบความรู้ที่ 2 เกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ นะครับดูกันเลยเขาบอกว่ากฎ กติกานะครับวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นลูกทรงกลมหรือว่าทรงเหลี่ยมเป็นทรงกลมนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 65 ถึง 67 เซนติเมตรนะครับมีน้ำหนักเท่าไหร่ 260 กรัมถึง 280 กรัมแค่นั้นนะครับทำจากอะไรครับหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้แล้วก็เบาด้วยใช่ไหมครับต่อมาเราดูตะข่ายกันตะข่ายข้างบนเห็นไหมครับยาวเนี่ยตะข่ายในยาว 9.5 เมตรถึง 10 เมตร กว้าง 1 เมตรนี่คือตะข่ายนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวผู้เล่นกันผู้เล่นในทีมนะครับ จะไม่เกิน 12 คน ผู้ฝึกสอน 1 คนผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอีก 1 คน เทรนเนอร์อีก 1 คน แพทย์อีก 1 คนนะครับผู้เล่นจะลงสนามได้ครั้งละกี่คนครับ 6 คนนะครับกีฬาวอลเลย์บอลใช้เล่น 6 คนนะครับ ข้อ 3 สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ครั้งละกี่คนกี่คนล่ะกี่คนก็ได้นะครับโดยผู้เล่นผู้เดิมที่เปลี่ยนออกมาเนี่ยสามารถเปลี่ยนกลับเข้าไปเล่นได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับต่อมาการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลครับ กรรมการผู้ตัดสินนะครับจะเสี่ยงเหรียญเพื่อหาทีมที่เลือกระหว่างเสิร์ฟหรือว่าแดนนะครับ ต่อมา2หัวข้อที่2ผู้เสิร์ฟ โดยยืน นะครับไม่เลยแนวเศษ ไม่เลยแนวเขตนะครับแนวเส้นนั่นเองแนวเส้นหน้าและอย่าเหยียบเส้นหลังด้วยถ้าเหยียบเส้นหลังระหว่างตอนเสิร์ฟเนี่ยถือว่าฟาวล์ทันทีนะครับเสียแต้มเลยและต้องเสิร์ฟภายใน8วินาทีหลังจากที่กรรมการเป่านกหวีดด้วยนะครับต่อมา3ห้ามผู้เล่นทีมเสิร์ฟนะครับทำการบล็อกลูกตบที่เสิร์ฟมาทันทีเลยสมมติว่าเสิร์ฟไปปุ๊บกระโดดบล็อกเลยไม่ได้นะครับห้ามนะ ผู้เล่นแต่ละทีมครับมีสิทธิ์ต่อบอลได้กี่ครั้ง10 ครั้งใช่ป่ะไม่ใช่แค่3 ครั้งสมมติคุณเอ็กรับ1ทีเพื่อนเอ็กมารับอีก1ทีอีกคนนึงต้องตีข้ามแล้วนะครับได้แค่นี้นะต่อมาการนับคะแนนในเกมล่ะ ทีมที่ชนะการแข่งขันเนี่ยมักกำหนดไว้ที่ชนะ3ใน5เซตคือชนะ3ใน5นั่นเองนะครับ ยกเว้นการแข่งขันแบบเฉพาะกิจอย่างเช่นแบบโรงเรียน2ใน3แค่นั้นประมาณนั้นนะครับ โดยใน1เซตเนี่ยต้องทำแต้ม นะครับให้ถึง25แต้มก่อนจะเป็นผู้ชนะในเซตนั้นทันทีเลยนะครับส่วนในเซตที่5สมมติว่าเสมอกัน2ต่อ2เซตเซตที่5เนี่ยจะทำการแข่งขัน ใครถึง15แต้มก่อนเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะนะครับนี่คือการนับคะแนนนะลูกนะ เรามาดูใบความรู้ที่3กันนะครับเกี่ยวกับการเสิร์ฟและการเสิร์ฟเสิร์ฟมือล่างเสิร์ฟมือบนกระโดดเสิร์ฟมีหลายรูปแบบมากเรามาดูกันเลยครับการเสิร์ฟเนี่ยเป็นการนำลูกเข้าสู่การเริ่มเล่นนะครับโดยตำแหน่งหลังขวานะครับโดยการตีลูกบอลนะครับในข้างใดข้างหนึ่งก็ได้มือที่เราถนัดนะครับผมลักษณะการเสิร์ฟเขาบอกมีทั้งหมด2อย่างใช่ไหมครับคือ1การเสิร์ฟลูกมือล่างมือล่างก็คือง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ขึ้นไปอย่างนี้เดี๋ยวเปิดเรียนดีกว่าทำให้ดูอ่ะวิธีทำให้ดูดีกว่าการเสิร์ฟลูกมือล่างประมาณนี้ลูกใช้บอลถือบอลแล้วก็เสิร์ฟประมาณนี้ แค่นั้นเองนะครับ นะต่อมาการเสิร์ฟลูกมือบน ลูกบอลก็อย่างนี้เหมือนลูกตบตบแต่การเสิร์ฟลูกมือบนจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะยืนเสิร์ฟก็ได้หรือว่าจะกระโดดก็ได้โดยการโยนลูกบอลขึ้นบนฟ้าแล้วก็วิ่งตามไปกระโดดตบนะครับให้ข้ามเน็ตแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาการปฏิบัติในการเสิร์ฟนะครับมาดูกัน การเสิร์ฟตามลำดับที่ส่งเนี่ยในใบตำแหน่งเนี่ยระหว่างนั้นในการแข่งขันเนี่ยให้หมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างเช่นในรูปเห็นไหมครับเบอร์1จะได้เสิร์ฟพอเบอร์1เสิร์ฟไปสมมติว่าทีมเราเสียแต้ม นะครับก็จะอยู่นี่ก่อนแต่พอทีมเราได้แต้มปุ๊บเบอร์2ก็จะมาแทนเบอร์1เบอร์1ก็จะไปแทนเบอร์6เบอร์6ก็จะไปแทนเบอร์5หมุนไปแบบนี้เท่านั้นเองเข้าใจไหมครับ หลังจากการเสิร์ฟล่ะเรามาดูกัน ผู้เสิร์ฟยืนในท่าเสิร์ฟหันหน้าเข้าหาตะข่ายใช่ต้องหันหน้าเข้าหาตะข่ายถ้าหันหลังก็คงไม่ได้ใช่ไหม ลักษณะของมือที่ตีลูกบอลเนี่ยอาจจะทำเป็นแบบแบก็ได้กำหรือว่าสันมือก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่ความถนัดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะบังคับทิศทางลูกไปทางที่ไหนนะครับแล้วก็หันลูกบอลหันตัวเราไปทางทิศนั้นนะครับแต่สำคัญที่ว่าตัวเราต้องอยู่ตรงหน้าตะข่ายเท่านั้นนะครับมันถึงจะเสิร์ฟได้ดีนะลูกนะ เรามาดูไปงานที่4ต่อครับวิธีเสิร์ฟลูกมือด้านหน้าด้านหน้าคือไง มือล่างด้านหน้าใช่ไหมก็ยืนอย่างนี้ลูกยืนอย่างนี้แต่อย่างนี้แล้วก็เสิร์ฟแค่นี้เองแค่นี้ย่อแล้วก็เสิร์ฟไปมันก็จะไปแล้ว แค่นี้ครับต่อมาเรามาดูต่อครับวิธีเสิร์ฟลูกมือด้านข้างด้านล่างด้านข้างล่ะลูกเอียงข้างนิดนึงอย่างนี้เอียงเอียงแล้วเสิร์ฟใช้มือด้านล่างเสิร์ฟนี้แต่เอียงนะสมมติเอียงนะสมมติเอียงอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้คือด้านหน้านะครับด้านหน้าโดยตรงแต่ถ้าเอียงก็ยืนประมาณนี้แล้วก็เสิร์ฟขึ้นนะครับ นี่คือการเสิร์ฟมือด้านหน้านะลูกนะต่อมาการเสิร์ฟลูกมือบนด้านหน้าล่ะ ยืนอย่างนี้เห็นไหมเหมือนที่บอกเลยโยนขึ้น แล้วก็ตีไปแค่นั้นเองลูกนะ นะครับง่ายๆเลยสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลนะลูกนะเดี๋ยวตอนเปิดเรียนมาเนี่ยครูจะให้เสิร์ฟแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับแต่เวลาเสิร์ฟลูกมือบนนั้นให้บอลเนี่ยตรงฟุ้งมือโดนตรงมืออย่างนี้นะครับให้โดนตรงกลางบอลอย่าให้ปลายมือโดนนะครับถ้าปลายมือโดนบอลจะไม่ไปนะครับบอลจะไม่แรงด้วยนะครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับความรู้เบื้องต้นนะครับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลนะลูกนะเดี๋ยวเปิดเรียนมาเนี่ยครูเอกจะสอนทักษะนะครับแล้วก็กฎกติกาเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครับเอาแค่นี้ไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวครั้งหน้าครูเอกจะมาทำท่าการ under การเซตแล้วก็การเสิร์ฟให้ดูที่สนามนะครับในคาบหน้าแล้วกันนะลูกนะสำหรับวันนี้ความรู้เบื้องต้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครูเอกต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ